อืม เบิ่งโอ้ โคกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มามามาเทเบิ่งกันนะ หล่นบ่เป็นตะหล่นบ่ โอ้ ตำหอยเดื่อพี่น้อง
ล้นล้น ล้น
เฮ้ยกินบ่ตำหอยเดื่อ ขมอำลำล่ะครับเนี่ย เออเบิดแล้วบ่ เบิดบ่ สวัสดีครับสวัสดีมิรักเช่ากินแซ่บสู้หูสู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ ตำหอยเดื่อนะครับพี่น้องตำหอยเดื่อเอาแบบตำนะครับมื้อนี้ ตำใส่อัน กระเทียมโทนนะครับ เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆหลายเติบเลยครับพี่น้องแม่น้องลูกกี้ซิมสองหน่วยไปอาลาด <laughs> ขมคักว่าซั่นเพิ่นว่า หอยเดื่อนะครับจะมีรสชาติขมนะครับพี่น้องหอยเดื่อจะเป็นลักษณะนี้บ่เป็นหอยหอมนะครับพี่น้อง
หอยหอมจะบ่ขมเนาะ
เออหอยหอมมันจะบ่ขมตัวนี้ขมแน่นอนครับพี่น้องแม่นเอาขี้ออกก็ขมนะครับ ตำ จังไดก็ตำแบบสิเผ็ดๆนัวๆนะครับพี่น้องเอามาครับมาผักกับผักแก้มก็มีสลัดกรอบนี่แหละครับกินกับมะระได้บ่บุ มาพี่น้องเคยกินบ่ตำหอยเดื่อปกติก็กินกับซีฟู้ดถ้าผู้เฒ่าโบราณโบราณเพิ่นก็เอาไปไปย่างนะครับนี่ครับ บ่าวเช่นลวกแล้วเอามาตำต้มแล้วเอามาตำนะครับเบิ่ง
เดี๋ยวนะ
โอ้แบบนี้เลย หน่วยตรงๆ อืม ขมอร่ำ เบิ่งโอ้ ปาดโท <laughs> ออกเป็นยวงเลยพี่น้องเอ้ย อืม ฟังเสียง หอยอันนี้จะอยู่น้ำพุน้ำเขานะครับพี่น้อง อยู่น้ำโผงไม้โกนไม้เพิ่นว่า บ้านเบาแช่นก็บ่ค่อยมีหรอก แล้วโดนเธอเห็นอยู่ตลาด อืม กินกับนี่แซ่บ กินหลายกับเมาพี่น้อง แม่นบ่ <laughs> ตำที่เผ็ดๆจวดๆ เบิ่งรอยเม็ดพริก ยำปุดๆแซ่บเลยครับพี่น้องสำหรับผู้มักกินขมนะครับ ขมระดับใดวะเตี้ย รู้สึกว่าคือยังขมกว่ามะระขี้นกจักหน่อยนะครับ แต่มันจะมีความมันมีความอันนี้แทรกเข้ามานะครับ มันก็เลยเกิดเป็นความแซ่บ บ่อยากกินตำกะ เอาไปต้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โบ อันนี้ก็กินได้นะครับ เบิ่ง มีหน่วยหน่อยพร้อมพี่น้องเอ้ย เนี่ย <laughs> เป็นรูปหอย
มีไข่บ่
อืม น่าจะไข่
ลมแรงมาก
นั่น
แซ่บบ่
จับเลยนะ นั่นเอาเก้าอี้
ใส่ ลมแห้งจนป่าหนาเงื่อนหลุด
อืม
ปาด หน่วยหอยบักเอฟเลย
เอาออกปะ
โอ้
อืม
ต้องจิ้มน้ำอันนี้แบบ ให้หลายๆนะอืม
น้ำตำแซ่บดี แล้วก็กินกับมันกระเทียม
เนาะ เข้ากันเนาะ
แม่นเข้ากันเลย มันจะมีรสชาติหวาน
หวานตัดขม
ไปตัด อืม ลูกแปลวสอนมาตักซะก่อนไปสอนกันเหย้าเด้อ มันก็แซ่บแล้วพี่น้อง อืม บ่าวเช่นบ่ออกแล้วแต่แม่น้องลูกกี้เพิ่น อันนี้ใส่เบิดหน่วยเลยมานั่ง หึ
อู้สดน้ำลงมาหั่นแบบขมโอ้ แบบเผ็ด
ยับเข้ามา
นี่ค่ะ
อืม อืม
ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้
พอซะก่อน
เดี๋ยว
แซ่บเนาะ กินกับมัน
ปิดฝาไว้
งานหมุน
จั่งซี้บ่
อืมบ่แม่น
เพชรจิ้มบ่ค่อยเป็นค่ะพี่น้อง
อืม เอาจับเบิ่งที่สอนมา
จิ้มบ่ค่อยเก่ง
<laughs> อืม
จั่งใดบ่
โค้งโอ้ อืม เนี่ยหมุนเนี่ย
เอาออกกัน
อืม
เขาเอิ้นว่าอิหยังเพิ่นก่อนนี่
อืม ตัวเดียวอันเดียว ข้าวหวานแซ่บได้หมอหัน
อืมกึดกึด อืมมันมัน
เอานี่ออกขมทำกันบ่ หรือลดลงแค่หน่อย
ซ้ำๆกัน
บ่
ไม่ต่าง อืม
จัดมาหลายได้พี่น้อง เมื่อเนี่ย เด่นสายตา
หอยหอมเราเคยเอามาตำหรือเปล่า
ยังเอามาตำก็สิแซ่บอยู่
เพราะว่าเพิ่นบ่ขมเนาะ
แม่น
ขนาดหอยเดือยยังขมโอ้ยังแซ่บ
ขมแซ่บ
กินเลย
อืม
โอ้
เอาสิมาโอหยัง
<laughs> โอ้ได้แล้ว ทำเป็นแล้ว
กินเบิดมันจะมันซะกัน
ไม่
เพราะว่าถ้ามันแหย่มันแหย่แต่หน่วยแรกแล้วพี่น้อง อันนี้เอามาขังไว้คืนนึง
มันเดียว
อืม
ลบศอกก่อน
อืม
ขมติดลิ้น แต่ว่าก็บ่สู้สะเดา
อืม สะเดามันยังไม่มีอัน อันสะเดาบ่ขมเลยเนี่ย อันนี้มันบ่มีเลยแบบหวาน
แต่ว่าตัวอ้วนดีเนาะ
นั่น พี่น้องลางคนเพิ่นก็ว่า อันไตอยู่แถวเดินเฮือนง่อมๆมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง
บ่แม่น
มันคนละแบบ
เพิ่นอยู่เทิงภูเทิงเขาอยู่ในป่า
อืม อันนี้หากินอยู่นำโกนไม้พุ่นเด้อครับ อืมเบื้องก้น อืมมันจะเป็นลักษณะนี้
พอแล้วเด้ออีกตัวเดียวพอ แสบท้อง
ตำเผ็ดโพดเนาะ
อืม
บรรยากาศยามเช้าๆมากินตำพี่น้องเอ้ย บ่ทันกินข้าว รู้สึกแสบท้อง
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
ไปและบ่ ไปคือกันเด้ซั่น อืม อำลำอำลำ <laughs> อืม ดีบ
ตาเจ้าของ
งัดบ่ออกอ่ะ โอ้ เสียบมันเหน็บใส่ไปน้ำเลย กระเทียม อืม เต็มปากเต็มคำพี่น้องเอ้ย